แต่ส่วนมากคนผิดมันเป็นเราอะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแค่ลดอีโก้ลงลดความที่คิดว่าเราเก่งเราถูกเราดี
สวัสดีค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ฟรีดาค่ะ
แม่ฟีดาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
69 ลูก
สถานะตอนนี้คือเป็นยังไงคะแต่งงานโสด
แต่งงานแต่เป็นอะไรไม่รู้ชอบบอกว่าโสดเรื่อยเลยอะ
อันนี้คุณแม่แต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
44 ปี
44 ปีนี่แบบมีเคล็ดลับอะไรในการอยู่ร่วมกันนะคะ
จริงๆแล้วอะกับคุณพ่อเขาอะพอเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วอะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะไม่โกรธกันข้ามคืน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะผิดใจไม่ว่าเราจะงอนไม่ว่าเราจะยิงสักแค่ไหนเราต้องคืนดีกัน
แล้วถ้าแบบเราโกรธมากๆแล้วแบบมันไม่หายสักทีแบบไม่จะข้ามคืนแล้วมันไม่หายสักทีอย่างนี้เราทำไงอะคะ
ส่วนมากคนผิดมันเป็นเราอะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแค่ลดอีโก้ลงลดความที่คิดว่าเราเก่งเราถูกเราดีแม่ฟิดาก็ชอบคิดถึงความดีของเขาด้วยนะซึ่งมันเยอะมากเลยแต่ไอ้ความผิดเนี่ยมันขี้ปะติ๋วส่วนมากคู่สมรสจะผิดด้วยเรื่องเล็กๆอะ
ความรักเป็นสิ่งแบบสำคัญไหมคะสำหรับคนอายุ69
สำคัญหอมหวานความรักจรรโลงใจ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ